ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามหาน้องโฟนนะคะงวดที่ผ่านมาน้องโฟนบอกเลขออกห้าสิบนะคะเลขออกศูนย์ห้านะคะผลปรากฏว่าออกอีหลีนะคะออกข้างบนหกศูนย์ห้านะคะจะไปตามหาน้ำกันว่าน้องโฟนเพิ่นอยู่แก่ใดเฮียนเพิ่นอยู่ไสนะคะเพราะว่านนทิยาบ่เคยไปจักเทียนะคะงวดนี้ได้ยินข่าวว่าบอกแล้วนะคะบอกต้องงวดแล้วเป็นเลขสองตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ นี่น้องฟ้อนบอกเลขห้าสิบ พญเด่นถามนี่ แม่ลาตีเป็นเป็นยาเด้เนาะ
เออ เป็นยาน่ะ
เป็นยาบ่ยาซื้อบ่มันนี่ผู้ยาละ
ซื้อห้าสิบบาท
เนอะยังถืออยู่ตัวนี้ดีใจน้ำเด้อ เอฟ ซี ว่าไปตามน้องโฟนให้หน่อยน้องโฟนแม่นจริงๆห้าสิบหางเดียวพะนะ หนูว่าเฮี้ยนอยู่ไสเนาะพุ่นพูนถามอ้อมบ้านโซนพุ่นพุ่นอ้อมมากเลย นี่พี่น้อง
ตีสาย
อืม
มันหมักหยอก
อันพ่อพ่อแม่แม่นางอยู่นี่ถือหมดสุคนบ่ค่ะ
เอาถูกขับเพิ่นไปลูก ครับถูกขับไป
ถือบทสุคน
อืมเฮียนติดค่ะ ถืออยู่บ้านหนูจ่ายเคิงก็มี
อันนี้ใจเต็มอยู่
จ่ายเต็มก็มีจ่ายเคิงก็มีบัดนี้หนูเลยว่าเลขจ่ายเคิงมันสิกล้าออกอยู่บ่ออกอีหลีบัดนี้ พ่อใหญ่ได้หลายปานใดพ่อใหญ่
พ่อใหญ่บ่เล่นเลขดอกพี่พ่อใหญ่ที่เล่น
แม่เพิ่นประกาศหยังเนาะบัดนี้อัน
เร็วมาลูกหล่ะ
พ่อเด่นถามจังใดเพิ่นจังบอกเลขมื้อนั้น
ถามในลูกนี้หน่อย
มื้อนี้บ่อยู่อยู่แต่ยาย
ค่ะ
มาพ่น พ่อใหญ่เด่นนั่งอยู่หันหมู่ยายนั่งอยู่นี่
ค่ะค่ะ
ถามพ่นพ่นเลขออกจะได้ห้าสิบ
อืม
ถามบรรลุอีกอะออกก็ได้พ่นห้าสิบอีหลีบ่อีหลี
อืม
บอกเพิ่นดูลูกออกตัวใดหวย
บอกคนแม่ลูก
งวดงวดนี่
งวดที่มาออกตัวใดลูก
งวดวันที่สิบหกนี่สิออกตัวใดเนาะบอกเอฟ
บอกเพิ่นนะล่ะ
ซีนะลูกเรียก เอฟ ซี ให้มาตามบักลาแม่บักลาจะได้รถไฟบ่แม่นบ่ลูก
มันสิออกตัวใดเลขลูก
อืม ออกตัวได้ลูก บ้านบอกดอกได้
หืม
อยากได้รถไฟ
มือเลขสิออก
บ่แม่นบ่รถไฟอันรถไฟมัน
ที่สิบ
รถไฟฟ้า
โอ้รถไฟฟ้าบ่
สี่สิบห้าสี่สิบสี่สิบห้าจังนั้นเพิ่น
อืม
อืม
ออกตัวใดลูก
อันนี้ก็ เลขจังสิออกจัง
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอก
เลข
เลข
จักมื้อ
สิออกตัวใด
สิออกจังมื้อนี้มาถามยามมื้อแลงสิล่ะ
งวดนี้น่ะ ฮะ
ออกสิบ
ยังก็
อุ้ย
ออกสิบ
แม่นอยู่บ่
อืม
มันมันบอกสองเที่ยเลยตั้งแต่มือมันโดน
แต่ แต่แต่แต่เลขออกแล้วนี่บอกสองเที่ยนี่บอก
สิบมันว่า
ก็นั่นแหละออก
ส
มันก็บอกแต่
สิบ
ิบ
สิบตัวเดียว
ออกสิบ
อืมแต่ว่าสิบเดียวนี่
อ
บักืลาออกสิบแท่บ่ลูก
ม
ออกสิบแท่บ่
หัวด้า
บอกเพิ่นดีๆออกสิบแท่บ่งวดนี้
โอ้ยอย่า
แต่ว่าสิบหรอกเดียวนี่
อย่า อย่าอย่าอันนั้นดูเอ้ย บ่ตั้งตั้งแต่เลขออกมานี่บอกอันบอกแม่ราตรีเที่ยหนึงแล้วสิบนี่มัน
มันก็บอกไปตามเรื่องของมันนั่นล่ะ
มันก็ว่าไปตามตามแล้วแต่ว่าสิบ
ก็ว่าออกสิบ
อืม
สิบ
บางหันหนูก็ได้ยินว่าสิบอืม
แต่ว่าสิบ บักลาออกโอ้อย่าอย่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะบาย
เวลาจะได้รถไฟบ่ลูกจะได้รถไฟลอยฟ้าเนาะ
ไปบายของเพิ่นลูก บักลามันออกบ่ลูกงวดสิมาสิบหกนี่
เอาเอา
เอา
โอ้โอ้เครียดเครียดว่ายายจับมือบ่ให้
<laughs> เออเออสั่นเออสั่นเออเออเออ
เวลาสิจับกล้องยายจับมือไว้โอ้
เออบ่เครียดดอกลูกหลาบ่เครียดดอกมามามา
โอ้โอ้บ่บาบ่บาบ่บาเอามาจับมาจับให้จับอยู่เพิ่นอยากจับกล้องเพิ่นอยากจับกล้องเพิ่นเครียด
ไปจับน้ำยายไป
อืมอย่าปากลูกอย่าปาก
โอ้ยยายยายขอโทษยายขอโทษโอ้ เครียดแล้วพี่น้องเอ้ยน้องโฟนอยากจับกล้องนนทิยาจับมือไว้บ่ให้จับเพิ่นเครียดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าหาย อยู่บ้านน่ะ
บอยเพิ่นก็เลี้ยงหลานอยู่เฮียนจังซี่
อยู่เฮียนี่ล่ะเบิดมือบ่ไปใส่ดอก
บ่ได้ไปไสแม่นบ่
บ่เลี้ยงหลานอยู่เฮียนี่ล่ะ
อืมตะกี้นี่บ่ค่อยเจอดิเพิ่นสิไปรับจ้างเนาะ
อืมตะกี้ว่ามีหลานก็ไปรับจ้างบัดนี้ว่ามีหลานแล้วก็ตลาด
เดี๋ยวนี้ บัดนี้มีหลานอยู่แต่หลานกับอยู่กับหลานเบิดมื้อโอ้เพิ่นเพิ่นนึกว่าโทรศัพท์เพิ่นโอ้เข้าใจแล้ว
มันคือกัน
อันอันอันน้องน้ำหวานอยู่นำกันนี่บ่บอกมันบ่คะแม่ โอ้บ่บอกโอ้น้องน้ำหวาน
บอกตั้งแต่ได้ปีกว่าคนได้นั่นคน บอกสิบสองตะโดนแล้ว
บอกตะ บอกตะน้องโฟน
เดี๋ยวนี้ได้สามขวบแล้ว ไอโฟนเลือกเอาอันใด คนเรียกเอาไหนลูก
สัม สัมภาษณ์แม่ราตรีแทน อันบอกตะเหิงเลยอันบอกซิบนี่
เอาบอกตาหลายมือแล้ว
บ่แม่นบอก
หลังหลังจากนั่นแหละ
หลังจากเลขออก
แม่น มันก็เว้าว่าสิบมันก็วางไปแหละ
เพิ่นนั่ง นั่งอยู่ซื่อๆบ่ได้ถามเพิ่นเว้าเอง
บ่บ่เรียนอยู่น้ำกันนั่นแหละ
อืม อืม
มาลูกมา
บ่หนูถามว่าหันแกก็ว่าสิบอยู่ได้ออกสิบว่าซั่น อ๋อแต่ว่าบอกบอกยาไว้ต่อต่องวดเลยอืม
อืมวางสั่นล่ะ
อ้าวใกล้ๆมื้อจังสิมาตามอีกเด้อค่ะ
นี่เดินหวานก็เลยนั่งกัน
นะคะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไอ้
กัด
เขียนใส่กระดาษให้ สิขึ้นหน้าจอให้ เอฟ ซี เขียนใส่กระดาษให้ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เอาแนวทางมาบอก เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ถือกน้ำเด้อล่ะบางลาสิได้รถไฟลอยฟ้าเอ้ยรถไฟรถไฟหยังของเพิ่นซุ่ม
ไฟฟ้า
รถไฟฟ้าที่มันเป็นรีโมทนั่นบ่
อือหือ
แม่นบ่
ใส่ซัก
เอ่อ
อย่าแกะแต่สิ
ขั้นจักร้อย
เอาเอาเอา
โอ้ยบ่บ่ซื้อมาดอกแม่นมันก็เด้อ
เอา
เอาเป็นหยัง
กับกระถาถามไว้ถามไว้เพื่อ
มันเว้าซื่อๆ อืม
เอฟ ซี โชคดีเพื่อเพิ่นซื้อมาให้
เอามันได้โชคดีกว่า
น้องโฟนน้องโฟนย้ายกลับกันเด้อให้ เอฟ ซีโชคดีนำเด้อลูกเด้อ
แม่ครับแม่ ครับบอ
โอ้บางหันเพิ่นย่านโทรศัพท์เพิ่นคิดว่าโทรศัพท์เพิ่นอ๋อซัมเพิ่นคือกันสีคือกัน
อืมแม่น
สรุปว่าเพิ่นบอกต้องงวดสิบนะคะสิบนี่หมายถึงว่าศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ความได้ยังเฮ้ย โอ้ยอัดไว้ฮะน่ะ
งวดว่าหันเพิ่นบอกห้าสิบ
แม่น
เพิ่นบอกห้าสิบมันก็ออกศูนย์ห้างวดนี้เพิ่นบอกสิบอาจจะเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ
จากมันจะไปเสียหลายเด้อ
เอาก็เป็นแนวทางเนาะยาเพิ่นว่าอย่าเสียหลายเด้อว่าซั่นซื้อน้อยๆพ่ออัน
เออ อืมมันก็
อ่าเป็นสีสันบันเทิงเด้
ลูกเอาเนี่ย
แม่น
อค่ะบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเป็น
เอาเนี่ย
แม่นอยู่
แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
จักหน่อยบัดสิว่าตัวกันน่ะนะมันบ่
ก็เว้าตามความซื่อเนี่ยล่ะค่ะ
เออ
ย่าเพิ่นว่าอย่าเสียหลายเด้อสิว่าตัวกันว่านะอันเพิ่นบอกตัวใดเฮาก็เว้าตามตามเนื้อผ้านั่น
มันก็บอกแค่ว่าสิบตัวเดียวทำนั่น
อืมสิบหลอนๆบอกแค่สองตัวมันบ่ค่ะ
แม่น
อืมลองเบิ่งลองเบิ่งเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพ่อกับแม่นี่ไปเฮ็ดงานอยู่ อยู่ชลบุรีมาหาลูกเดือนไอ้ปีละจักเที่ย
ชลบุรี ปีใหม่มาอยู่
เฮ้อมาปีละเที่ยสองเที่ยหนึงบ่
แม่น
อืมบ่ได้มาดูดู
บ่ได้มาดู
อ้าวขอบคุณหลายๆงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อใกล้ๆมื้อจังสิมาถามใหม่นะคะเพิ่นได้โทรศัพท์แล้วเพิ่นบ่หัวซาเลยบัดนี้ <laughs> แม่คักขนาด
ครับแม่
อืมเดี๋ยวสิสรุปใส่กระดาษให้นะคะ
ตั้งหน่อยตัวนี้คือเป็นศูนย์ศูนย์แต่ย่ายหน่อยเว้ากัน
กิน ห้องอากอากอยู่
จ้า
อืมบัดนี้มันออกเลขบ้านพ่อใหญ่เก้าศูนย์เลยแม่
เลขบ้านเก้าศูนย์
ที่มันออกศูนย์เก้าลาง
จากมันออกบนออกล่าง
พออันออกล่างหรือออกบนวะ
มันออกศูนย์เก้าลาง
อืม
ถือบ่บัดนี้มีคนถือบ่
ไปถึกสิบบาทผู้ใดบ่ซื้อ
อื
ลืมข้าว
ม
ลืมข้าวอ่ะ
ลืมข้าว
สร้างมาฮอดเฮียน
สร้างน้อย
เออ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 
อันพากันมาเอาสร้างหน่อยตัวนี้จากมาตาใสมันมาให้โศกสิว่าพากันว่าสิเอาเขาไปใช่มันกินได้เป็นหยังกันดอก
มันข้างอื้ออื้อ
เอาซื้ออ้อย
อืม
แล้วเนาะ
ให้กิน วันนี้อัน
อืม
สร้างหน่อยเด้
เอาเขาเอาไปเทเมื่อมันก็มันก็เป็นหายหายข้างฮือๆอยู่แถว
อื
คือเป็นศูนย์ศูนย์แต่สร้างตัวนี้มันว่า
ม โอ้เพิ่นมาให้โชคเพิ่นอยากสิบอกเนาะออกเลขบ้านอ๋อ
ก็บ่ได้คิด แม่น มันสิแม่นว่าเลขบ้านที่ว่าเลขบ้านสิออกสิว่าใส่โอ้สร้างก็เลย
<laughs> มันเว้าบ่ได้เนาะ
เออมันบอกว่าได้
อืมค่ะนนทิยาก็สิสรุปคลิปน้องโฟนนะคะน้องโฟนงวดที่ผ่านมานี่บอกว่าเลขออกห้าสิบนะคะเลขออกห้าสิบเลขออกห้าสิบออกศูนย์ห้าบนนะคะงวดนี้น้องโฟนก็บอกว่าเลขออกสิบนะคะออกสิบความหมายก็คือหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์หรือศูนย์หนึ่งเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องเขาบอกต้องงวดกับมีซ้ำนี่นะคะเดี๋ยวใกล้ๆมือเดี๋ยวนนทิยาจะไปตามโค้งสุดท้ายอีกนะคะว่าน้องเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่นะคะเขาจะย่ำเป็นตัวใดนะคะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหกนะคะนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับ เอฟ ซี คอมเมนต์มาให้นนทิยาไปตามน้องโฟนให้ก็ตามแล้วนะคะผู้ใดหาคลิปบ่เจอก็คืออยู่ในคลิปเกเดือนนะคะเกเดือนศูนย์นะคะศูนย์ให้พระหรือศูนย์มาแน่ๆนะคะท้ายๆคลิปจะเป็นคลิปน้องโฟนต่อกันกับคลิปเกเดือนนะคะวันที่ผ่านมาเขาบอกห้าสิบห้าศูนย์หางเดียวนะคะวันนี้ก็มีหนึ่งศูนย์ตัวเดียวหางเดียวโคโลนะคะนนทิยาขอจบคลิปน้องโฟนไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีค่ะ